สุขส่งท้ายปีเตรียมพบกับฟิล์ม – ธนภัทรกับงาน Chill at the PARQ 2025 โคจรมาอีกครั้งกับงาน Chill at the PARQ 2025 เทศกาลกินดื่มช็อปประจำปีในคอนเซปต์ Star of Joy ที่ The Park The PARQ ได้เนรมิตทุกพื้นที่ให้เปล่งประกายด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะดั่งดวงดาวบนท้องฟ้า เติมเต็มความสุขและพลังงานดีๆในทุกอารมณ์ด้วยมุมถ่ายภาพในบรรยากาศคริสต์มาสแบบฉบับที่ไม่เหมือนใคร พร้อมเสียงดนตรีและกิจกรรมโปรโมชั่นสุดพิเศษตลอดเดือนตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 พบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษฟิล์ม – ธนภัทร กาวิละที่จะมามอบรอยยิ้มและความสดใสพร้อมมินิคอนเสิร์ตณบริเวณลาน คิวสเต็ปชั้นหนึ่งในวันอังคารที่วันที่ 26 พฤศจิกายน ตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปพลาดไม่ได้กับช้างไลฟ์พาร์คณลานคิวสเปซที่เต็มไปด้วย เสียงเพลงและความสนุกจากชงเจริญ โอสถตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2567 ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์พร้อมคอนเสิร์ตจัด เต็มท่ามกลางบรรยากาศสุดชิลจากทัพศิลปินชื่อดัง อาทิ ส้มมารี โอ๊ตปราโมทย์ สงกรานต์ ลุลา กวางเอบีนอร์มอล เพอร์พีด ยูมูด โอลี่มันเดย์ แบล็กเดียน และ 60 ไม้ที่จะสลับหมุนเวียนกันมาเติมเต็มความสุข พร้อมที่จะมาสร้างความทรงจำดีร่วมกัน วันที่ 11-20 ธันวาคม ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน เพลิดเพลินกับ Winter Market ที่รวบรวมของขวัญของแต่งบ้านสินค้าไลฟ์สไตล์ของใช้สัตว์เลี้ยงและอาหารร้านดังมาให้ช็อปกันพร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมเวิร์กช็อปสุดน่ารักในบรรยากาศคริสต์มาสท่ามกลางบรรยากาศอันผ่อนคลายของดนตรีอะคูสติก และพิเศษด้วยพื้นที่นั่งเล่นที่ต้อนรับน้องๆสี่ขามาร่วมจอยกันได้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Gift to Give ส่งต่อเสื้อผ้าหรือสิ่งของที่ไม่ได้ใช้เป็นของขวัญให้กับชุมชนคลองเตย ตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 20 ธันวาคมเพิ่มดีกรีความอบอุ่นหัวใจกับการแสดงคริสต์มาสแครอลโดยคณะประสานเสียงสวนพลูคอรัสและวงเลแบ็กจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดลส่งมอบบทเพลงคริสต์มาสอันไพเราะในวันที่ 20 ธันวาคม เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีพิเศษสุดกับโปรโมชั่นส่งท้ายปีมากมายจากร้านค้าในเดอะปาร์คไลฟ์รับฟรี เทียนหอม Star of Joy Scented Candle เมื่อใช้จ่ายครบ 1,500 บาทดอกจันเติมเต็มบรรยากาศอันหอมหวนและให้เปล่งประกายความอบอุ่นที่บ้าน ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม เคลียร์คิวให้พร้อมแล้วจูงมือกันมาเติมเต็มความสุขให้เปล่งประกายดั่งดวงดาว ไปด้วยกันที่งาน Chill at the PARQ 2025 ที่เดอะปาร์ค MRT ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทางออก 2 ตลอดเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองนี้ ติดตามข่าวสารล่าสุดและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับงาน Chill at the PARQ 2025 ได้ที่ Facebook The PARQ Instagram @theparkbkk เว็บไซต์ www.thepark.com โทร 02 080 5700